<coughs> อันนี้คือเหรียญ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะนี่ มหาเจษฎา นะคะ ราชเจ้า หรือว่ารัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นี่เองนะคะ เราชอบเหรียญนี้เป็นพิเศษนะคะชอบมากเลย ด้านหน้าสวยนะคะสวยคมเลย เนี่ย ใส่กรอบไว้ คือด้านหลังเป็นเหรียญเฉลิมฉลองพระราชสมัญญานาม มหาราชนะจ๊ะ31 มีนา 2541 นะ เหรียญ10 บาทนะคะ ใช้ได้ปกตินะใช้แบบเหมือนใช้ซื้อขายได้ปกติเลยค่ะ แต่เราชอบแบบโดยส่วนตัวนะคะ เหรียญท่านคมนะ ดู เห็นชัดไหมคะ ชัดเนาะ โอ้ท่านสวยอ่ะ คือด้านหลังอ่ะ เป็น รูปช้างตรงกลางนะคะแล้วก็เป็นสิงห์คู่ เห็นไหมคะ สวยงามอ่ะชอบ ทุกคน ในยุครัชกาลที่3นี้เป็นยุคที่รุ่งเรืองนะคะรุ่งเรืองที่สุดเนาะค้าขายอะไรอย่างเงี้ยดีอ่ะต่างชาติเข้ามาเจรจาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำท่าบริบูรณ์ ชอบมาก เขาบอก เหรียญนี้ นะคะ ขอบคุณค่ะ